ทิ้งผัวช่างแอร์ไปหาผออหวังเป็นคุณนาย หารู้ไหมว่าผออเขามองคุณเป็นแค่ทางผ่านแก้ขัด พิมพ์แต่งงานกับธนากรมา ห้า ปี ธนากรเป็นช่างซ่อมแอร์ รายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท พิมพ์ทำงานเป็นพนักงานบัญชีในบริษัท เงินเดือน สองหมื่น บาท ธนากรเป็นสามีที่ดี รักเมีย ทำงานขยัน กลับบ้านตรงเวลา ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิง แต่พิมพ์เริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความก้าวหน้า สามีก็เป็นแค่ช่างซ่อมแอร์ ไม่ได้รวย ไม่ได้มีตำแหน่ง หัวหน้าของพิมพ์ชื่อพงษ์เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี หน้าตาดี พูดเก่ง มีอนาคต พงษ์เริ่มเข้ามาจีบพิมพ์ พิมพ์ เธอทำงานเก่งมาก ผมอยากให้เธอเลื่อนตำแหน่ง จริงหรอคะ จริงสิ แต่เธอต้องมีคนช่วยผลักดัน ผมช่วยเธอได้ ขอบคุณมากค่ะ พงษ์พาพิมพ์ไปกินข้าว ให้ของขวัญ พูดคุยหวานหู พิมพ์ สามีเธอเป็นแค่ช่างซ่อมแอร์ เธอควรได้คู่ครองที่ดีกว่านี้ แต่ธนากรเขาเป็นคนดี คนดีแต่ไม่มีอนาคต ผมมีอนาคต ผมกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ พิมพ์เริ่มใจหวั่นไหว ถ้าเธอมาเป็นแฟนผม ผมจะดูแลเธอ ให้เธอเลื่อนตำแหน่ง ให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่านี้ พิมพ์ตกลง เธอเริ่มมีความสัมพันธ์ลับๆกับพงษ์เธอโกหกสามีว่าต้องทำงานล่วงเวลา แต่จริงๆไปพบพงษ์พิมพ์ วันนี้กลับดึกอีกเหรอ ธนากรถาม ค่ะ มีงานเยอะ ธนากรไม่ได้สงสัย เชื่อเมียทุกคำ หก เดือนต่อมา พงษ์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการจริงๆ พงษ์ยินดีด้วยนะคะ แล้วฉันล่ะ เมื่อไหร่จะเลื่อนตำแหน่ง พิมพ์ เรื่องของเธอ ผมต้องขอคิดก่อน คิดอะไร เธอสัญญาไว้ไม่ใช่หรอ สัญญา ผมไม่ได้สัญญาอะไรนี่ ผมแค่บอกว่าจะช่วย พงษ์พิมพ์ ผมจะบอกตรงๆนะ ผมมีคนใหม่แล้ว ฮะ ผมมีคนใหม่แล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่ดี แต่ตอนนี้ผมเป็นผู้อำนวยการแล้ว ผมต้องหาคนที่เหมาะกับตำแหน่งผมมากกว่านี้ คนใหม่ของผมเป็นลูกสาวเจ้าของบริษัท การแต่งงานกับเธอจะทำให้ผมก้าวหน้ามากขึ้น พิมพ์ช็อก เธอใช้ฉัน ไม่ได้ใช้หรอก เราได้ประโยชน์ร่วมกัน เธอก็ได้เวลาดีๆกับผม ผมก็ได้สิ่งที่ผมต้องการ แล้วตอนนี้ผมไม่ต้องการเธอแล้ว ก็แค่นั้น พิมพ์ร้องไห้ เธอถูกใช้แล้วทิ้ง เธอไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่ได้ผู้ชายที่รวยกว่า ไม่ได้อะไรเลย และเรื่องก็ไม่จบแค่นั้น เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งรู้เรื่องพิมพ์กับพงษ์แอบบอกธนากร ธนากรมารับพิมพ์ที่ออฟฟิศ พิมพ์ เราต้องคุยกัน คุยเรื่องอะไร เรื่องเธอกับหัวหน้าเธอ พิมพ์หน้าซีด ธนากร ฉัน อย่าปฏิเสธ ผมรู้หมดแล้ว พิมพ์ร้องไห้ ธนากร ฉันขอโทษ ฉันผิดไปมาก ฉันโง่ไปที่หลงคำหวาน ตอนนี้เขาทิ้งฉันไปแล้ว ธนากร ขอโอกาสฉันได้ไหม ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ธนากรเงียบไปนาน ไม่ได้พิมพ์ ทำไม เพราะเธอไม่ได้เสียใจที่นอกใจผม เธอแค่เสียใจที่โดนทิ้ง ถ้าเขาไม่ทิ้งเธอ เธอก็จะไม่กลับมาหาผม ผมรักเธอ แต่ผมรับคนที่ทรยศผมกลับมาไม่ได้ ธนากรยื่นใบหย่า เซ็นเถอะ พิมพ์ร้องไห้แต่ก็ต้องเซ็น เธอเสียทุกอย่าง สามีที่ดี บ้าน ครอบครัว พิมพ์ต้องย้ายไปเช่าห้องเล็กๆ อยู่คนเดียว เธอยังทำงานที่เดิม แต่ทุกครั้งที่เห็นพงษ์เดินผ่าน เธอก็เจ็บปวด พงษ์แต่งงานกับลูกสาวเจ้าของบริษัท มีชีวิตหรูหรา ส่วนธนากรแต่งงานใหม่กับผู้หญิงคนดี มีความสุข พิมพ์ได้รับบทเรียน เธอทิ้งคนที่รักเธอจริง ไปหาคนที่หลอกใช้เธอ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย นอกจากความเสียใจ